ค่ะครบรอบเจ็ดปีแล้วค่ะเป็นยังไงบ้าง
เร็วมาก
เจ็ดปีเร็วเหมือนกันค่ะ ยังจำได้วันนั้นยังแบบควันเต็มไปหมดเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้นเออ
แถวๆเนี้ย ค่ะ
อ่าเป็นยังไงคะ
เจ็ดปีที่ผ่านมามันยังไงบ้าง
มัน ค่ะ
คือไม่ได้รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง ถามว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันเพิ่มเติมก็คือการรู้จักกันมากขึ้นใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมากขึ้น ก็ทำให้ได้เรียนรู้ในชีวิตประจำวันกันมากขึ้น คติที่ใช้ในการ ใช้ชีวิตคู่ก็เหมือนเดิมค่ะทำวันนี้ทำปัจจุบันให้ดี เพราะเราไม่รู้วันข้างหน้าจะเป็นยังไง อดีตที่มันผ่านไปก็ก็ให้มันผ่านผ่านไปเราก็อยู่แค่วันนี้เราก็ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะ
มีอุปสรรคให้ฝ่าฟันกันยังไงไหมคะเจ็ดปี
บรรยากาศ
ก็ถือว่าทางนุ่นและคุณต๊อดเองก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นอุปสรรคที่มันมามัน มันไม่ได้มีผลอะไรเลยค่ะ อย่างที่บอกว่านุ่นโชคดีมีสามีที่ดี ครอบครัวสามีที่ดี มีเพื่อนๆที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ ทำให้แบบพลังงานมันบวกไปหมดอะไรเงี้ยค่ะ
บรรยากาศมันเป็นไปบ้างมีทั้งดอกไม้มีทั้งหอมแก้มอะไรอย่างนี้เล่าให้ฟัง
ช็อตบังคับมาค่ะนั้นนะ <laughs> คุณพ่อบอกว่าอ่ะหอมหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
แอบตกใจมั้ยเออ
ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นภาพวิดีโอคงไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ
จริงๆแต่ละปีมันเพิ่มมากขึ้นไหมคะสำหรับเราความรู้สึกอะค่ะพี่นุ่น
เหมือนเดิมดีกว่า เราเราจะไม่ไม่คิดว่าไหนจะเพิ่มขึ้นจะมาจะน้อยลง แต่ทุกอย่างคือก็เหมือนเดิมค่ะ
คนจะไม่ค่อยเห็น
อืมของขวัญ
หืม
พี่นุ่นเองให้เลยพี่ต๊อด
ไม่มีเลยค่ะ ความรักให้แล้วกัน
อ่าแล้วแล้วอย่างต๊อดเองนอกจากดอกไม้มีอย่างอื่นให้นุ่นอีกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
มีพูดอะไรคำหวานๆแทนใจอะไรอย่างเงี้ย
Happy Anniversary ค่ะ
นี่คือหวานสุดแล้ว
สั้นๆ
เออ
คือ
ด้วยบุคลิก
บางทีมันอาจจะไม่จำเป็นต้องต้องมีคำเหล่านี้อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็รู้อยู่แล้ว เราก็สามารถทำให้เออทุกวันเป็นวันที่ดีของเราได้ค่ะ
จะมีทริปฮันนีมูนอีกสักรอบไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีตอนนี้ก็เดี๋ยวเขาก็จะไปต้นต้นเดือนไปอีกแล้วแข่งรถ นุ่นก็ไม่ได้ไปอยากไป
แต่พอเห็นรูปหวานๆนั้นหลายคนก็บอกว่าอยากเห็นแบบเยอะๆกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
แค่นี้แหละ
คือด้วยบุคลิกเราสองคนไม่ค่อยเป็นแนวนี้หรือว่ายังไงคะ
เอาจริงๆนุ่นว่านุ่นกับต๊อดใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แล้วก็เป็นแบบคนเป็นคู่ธรรมดาคู่หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อืมสำหรับวันพวกนี้เราไม่ได้ให้ความแบบพิเศษอะไรมากก็คือใช้ชีวิตปกติเลยใช่ไหม
ปกติค่ะ เพราะว่าท่านไม่นับจากวัน anniversary แล้วเนี่ยมันมันก็คือวันธรรมดาหนึ่งวันอะไรเงี้ยที่เรายังต้องมีหน้าที่ที่ต้องทำ
เหมือนเหมือนคู่เราไม่ค่อยได้ลง
เรายังต้องขายครีมนะคะ
<laughs>
เออ
เหมือนคู่เราไม่ค่อยได้ลงรูปหวานอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ชอบถ่ายรูปค่ะ ถ้าลองไปขอเขาถ่ายสิ พี่ๆนักข่าวก็จะทราบดีว่าเขาก็ไม่ค่อยได้ถ่ายค่ะ
แต่เราก็คือเข้าใจไม่ได้แบบไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันต้องยังไง
เข้าใจค่ะเขาก็บอกเขาไม่ใช่ดารา อะไรเงี้ยไม่ต้องมาถ่ายเขาหรอกอะไรเงี้ย
อย่างรูปนั้นที่ออกมา เขา
คุณพ่อเป็นคนถ่ายค่ะ
เขาเขินไหมตัวต๊อดเองเห็น
แบบเร็วๆอ่ะ ถึงบอกว่าถ้าเป็นวิดีโอนี่คือแบบ ตึ๊บตึ๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนุ่นเองเขินไหมเพราะว่าเนาะอย่างเข้ามาหอมหอม
ก็ไม่หรอกค่ะจริงๆก็หอมเป็นปกติ
อื
สร้าง moment นิดนึงใช่ไหมคะพี่นุ่น
ม
ก็มันก็ <laughs> ก็เป็นปกติอะค่ะเนอะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
นู่นอย่างพักหลังเห็นพี่ต๊อดออกออกกำลังกายเหมือนเขาต้องการจะลดหุ่นหรือว่ายังไงเออ
ผอมแล้วนะผอมแล้วนะอืม
กิโลครับลดไปกี่โลแล้ว
น่าจะสามถึงสี่กิโลค่ะคือ นุ่นว่าเขาเขามีพอยที่เขาจะต้องต้องทำต้องคิดอะไรเงี้ยเพราะว่าการแข่งรถของเขา สำหรับคราวนี้คือแข่งยุโรปแล้วอย่างที่นุ่นไปเองเนี่ย มีแต่คนเก่งๆจริงแล้วรถมันเร็วมากเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำร่างกายให้พร้อมตลอดค่ะและนี่แทบจะแข่งเกือบทุกเดือนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ห่วงเขาไหม่นุ่น
ผอมลงเรื่องสุขภาพ
ก็อยากอยู่แล้วค่ะ
นุ่นห่วงห่วงต๊อดไม่ไปแข่งบ่อย
<laughs> ก็อยาก
อืม
จริงๆปลอดภัยนะคะคือทีมงานก็ค่อนข้างอินเตอร์แล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยก็ ก็ดีมากเพราะว่าจริงๆก็เห็นเขาแข่งรถมาตั้งนานแล้วก็คือสิบปีแล้วสำหรับนุ่นเองอะค่ะ
ๆแต่พออายุมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่เป็นอาชีพเป็นอาชีพ ที่เขารักอาชีพหนึ่งอะไรเงี้ย
คือคืออยากให้เขาขับต่อไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละนุ่นหรือว่าเคยคุยกันไหมฮะว่าเอออายุมันก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อายุเท่าไหนพอได้แล้วอะไร
นุ่นว่าวันหนึ่งเขาเขาจะหยุดของเขาเอง แต่วันที่เขา
เขามุ่งมั่นตั้ง
วันนี้ที่เขายังทำอยู่เราก็ควรจะ support เขา
เขามุ่งมั่นตั้งใจถึงขั้นไหนคะเคยบอก
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นที่สุดของเขาแล้วเหมือนกันเพราะถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ยุโรปอะไรเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างใหญ่ใหญ่กว่าเมืองไทยใหญ่กว่าทางเอเชียอะไรเงี้ยค่ะ
นุ่นจะตามไปด้วยไหมทัวร์นาเมนต์นี้อะค่ะที่ยุโรป
ไม่ได้ไปอยากไปทุกที่ <laughs> ต้องทำงานบ้างเก็บตังค์บ้างค่ะ
เรื่องเรื่องธุรกิจเป็นไงบ้างนะฮะตอนนี้
วอร่าเหรอคะ ขอบคุณค่ะดีค่ะก็จะว่าไปตอนนี้ก็ก็ทุ่มเงินไปค่อนข้างหลายสิบแล้วอะไรเงี้ยนะคะก็ขอบคุณสำหรับผลตอบรับที่ดีนะคะค่ะก็อยากจะให้คนไทยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยค่ะ
จะขยายตลาดอะไรไปถึงไหน
จะมีขยับขยายอะไรยังไงอีกไหมคะ
ก็แตกลายไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังคุยกับทางประเทศจีนด้วยแต่ว่าก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะ
คือจะไปเปิดตลาดที่นู่นด้วย
คือเราเราต้องทำทุกอย่างแบบถูกต้องในการจดในการทำอะไรแต่ละอย่างมันค่อนข้างใช้เวลาในเรื่องของราชการต่างๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจะทำให้ถูกต้องอะค่ะไม่ให้เสียชื่อคนไทยอะค่ะ
โอเค
พี่นุ่นค่ะ
ไปนี่แหละ อยากไปด้วยแต่ไม่รู้